ฟังธรรมกัน เรามีงานทำ มีอาชีพ เหมือนกับชาวนา เรามีอาชีพ ตื่นขึ้นมาก็คิดจะไปทำนา เวลาค่ำก็ไม่อยากให้มันค่ำ มันสนุก ก็ ชาวไร่ก็เหมือนกัน ตื่นขึ้นมาก็คิดจะไปไร่ เราก็ขยันจริงๆไปแล้วก็จับจอบจับเสียม ปลูกมันปลูกอ้อย ทำนั่นแหละ พอใจในการทำ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหงื่อไหลใครย่อยก็ยังดี ยังขยันอยู่ มันค่ำก็ไม่อยากจะกลับบ้าน พ่อค้า แม่ขายก็เหมือนกัน โดยโอกาส <coughs> ขยันทำ ปรุงอาหารทำสินค้าอันนั้นอันนี้ ไปไหนก็ฉวยโอกาสดู นั่งรถมาเห็นแตงกองอยู่ตามหนทาง3 กิโลเท่าไหร่ เราซื้อเท่านี้เราจะไปขายเท่านี้ บางทีพวกไปกรุงเทพ มาส่งคนที่ ถ้ามาไฟหวาน เขาก็ซื้อมาไปกิโลละ10 บาท ไปขายที่กรุงเทพกิโลละ20 บาท แม่ค้าเขาช่วยโอกาส ทำตามหน้าที่ของเขา พวกเรานักปฏิบัติเนี่ยก็ให้เหมือนชาวไร่ชาวนา ฉวยโอกาสขยัน ทำงานทำการ อย่างไรอย่างไรก็เห็นใจวัดสุขโตบ้าง ศึกษาสร้างวัดสร้างวา สร้างกติสร้างศาลา ทำอะไรทุกอย่างเพื่อให้พวกเราได้มีโอกาสปฏิบัติ ถ้าสร้างแล้วไม่มีใครมาอยู่ แล้วก็ ไม่มีประโยชน์ ขอให้มาพากันมาปฏิบัติ มาแล้วก็ทำงานทำการเหมือนเราเป็นอาชีพกันแหละ อยู่เฉยๆ ทำอย่างนั้นจริงๆนะสมัยหลวงพ่อไปปฏิบัติกับหลวงปู่เทียนเนี่ย ตื่นขึ้นมารีบเดินเข้าไปสู่ ทางเดินจงกรมแต่สมัยไปที่แรก มันนอนอยู่ด้วยกันไม่มีสติอยู่ แต่ใส่พระ คืนสองคืนที่แรกนะ ก็จะสร้างกระต๊อบอยู่ได้ก็ต้องหลายวัน พอนอนกับพระตื่นขึ้นมารีบเข้าไปเดินจงกรมใน มีเตียงมี มานั่งอยู่ในป่า กลัวมันจะสว่าง พอเห็น ได้ยินเสียงน้ำค้าง หล่นลงมาป๊อกป๊อก ตีสองตีสามเนี่ยแต่ก่อนไม่มีนาฬิกานะ มันเลยเนี่ยน้ำค้างตกลง จาก อากาศลงใส่ใบตองใบตอง ตกลงใส่ใบตอง เสียงดังป๊อกป๊อกป๊อก ถ้าได้ยินเสียงน้ำค้างตกแล้วก็ รีบลุกขึ้น ถ้าวันไหน ไม่เห็นแสงตะเกียง ใครเลยเนี่ยโอ้ มันก็ว่าโลกนี้มีเราคนเดียว เดินจงกรมเยอะๆแต่ถ้าวันไหนเห็นแสงตะเกียงของกติโน่นกตินี่ ผ่านน้ำค้างสลัวสลัว น้ำค้างมาเลยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ3 โมงเช้ารถยังติดไฟ ค่อยๆคลานไป มันวิ่งไม่ได้ มันหมอก มันมืด แสงตะเกียงในผ่านน้ำค้างเราดูผ่านป่าผ่าน อากาศไปแสงตะเกียงมันไม่มีไฟฟ้าเหมือนทุกวันนี้ ถ้าวันไหนเห็นแสงตะเกียงของเพื่อนของพระของครูบาอาจารย์โอ้ วันนี้เรา ไม่ค่อยเก่งนะ แล้วก็พยายามที่จะ ลุกก่อนเพื่อน บางทีก็เหนื่อยเหมือนกันเหมือนกับชาวนาเนี่ย เวลาทำงานทำงานกลับมานอนก็เหนื่อยหมดเรี่ยวหมดแรง เวลาลุกก็ต้องเข็นตัวเองขึ้นเกาะฝาขึ้น จับจอบจับเสียมปวดขาปวดแขน ต้องเกาะฝาลุกขึ้นมา ขี่ควายไปนาก็ง่วงนอนบางทีตกหลังควายก็มา อันนั่นก็ยัง สนุกนะไม่ใช่ถือว่าทุกข์นะ สนุก ไถควายไถนาบางทีก็นั่งเดินหลับไปกับจับง่อนไถอะไรมันก็สนุก เวลากลับมาบ้านเวลาจะนอนบอกแม่แม่แม่ ปลุกผมตั้งแต่ดึกๆแล้ว ทีนี้ควายเรามันก็เก่งเหมือนกันนะ เราก็ได้ยินเสียงใคร เสียงขิกเสียงขอใครเสียงควายเดินลุยโคลนลุยตมนั้นว่าเปาะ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 ควายเราก็ เรียกเจ้าของหัวหัว มันอยากไปนาแล้วก็ลานต้นเสาขึ้นขับขึ้น แม่บอกควาย ลูกลูกควายมันดิ้นอยู่นั่นน่ะมันอยากไปนาแล้ว ควายมันก็โอ้ย เป็นใจกันแล้ว ต่อตีลิ่มควายออกมาป้ายขึ้นขี่หลังไปเร็วเลย เอาให้ทันเขาออกก่อนเวลามันจะดมไปสุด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 ไป จนทันควายที่ออกก่อนถ้าไปทางนาเดียวกัน มันก็เป็นใจ ไปไถนาถ้าวันไหน เห็นแสงเงินแสงทองอุ้ยใจไม่ค่อยดี แต่ถ้าวันไหนยังมืดอยู่ไถนาโอ้ เขาไถไปแล้ว โล่งหัวงานไปแล้ว นาข้างเคียงเขาจึงค่อย ไปโอ้ เราสบาย แต่ถ้าวันไหนเขาไปก่อนเราโอ้วันนั้น รู้สึกว่าบกพร่องเหลือเกิน นี่อาชีพชาวนา อาชีพนักปฏิบัติก็มีนิสัยเหมือนนั่นเหมือนกันนะ ถ้าตื่นหลังเพื่อนรู้สึกว่าไม่ ค่อยดี เสียงหลวงเท้าหลวงพ่อเทียนเดินตับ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  หลวงพ่อเทียนก็เดินจงกรมนะ ตอนนั้นหลวงพ่อเทียนอายุ60 กว่าปีนะ ยังเดินจงกรมตับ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  มันก็ต้องพอสมควรนะปฏิบัติธรรมนะไม่ใช่ อ่อนแอไม่ใช่ ขี้เกียจเราก็หยุดขยันเราก็ทำไม่ใช่นะ ให้ศรัทธาให้มีความเพียรจริงๆกระตือรือร้นนะ กระตือรือร้นว่า คนเกลียดข้าน หาทรัพย์ได้ยาก คนขยันหาทรัพย์ได้ง่าย ทรัพย์ของเราก็คือสติเนี่ยถ้าเกียจข้านมันจะได้ยังไง ถ้าขยันมันจึงจะได้ มันจึงจะมีมาก วิริเยนะทุกขมัจเจติ ความเพียรเท่านั้นที่จะทำให้เราล่วงพ้นทุกข์ไปได้ ไม่ใช่ไปอิงอะไรอ้อนบอน ไม่ใช่หรอกใครก็ช่วยเราไม่ได้ เราจะพยายามช่วยตัวเองนะ เห็นใจวัดป่าสุกโตบ้างอุตส่าห์สร้างกติสร้างวัดให้มาอยู่ ตอนนี้กำลังจะเอาให้พอใจสักหน่อย ให้พอใจเลยพอใจ ให้พวกเราได้อยู่อย่างสะดวก ให้ได้อยู่สะดวก พวกเราก็พอใจแล้วก็อยากให้มีมาอยู่ ทุกห้องทุกหลังทุกหลัง ไหวไหมแม่จะทำครัวไหวเนาะ
ไหว
สู้พวกเราสู้สู้ ไปทำครัว แต่ว่าเหนื่อยนะก็ขี่พวก วาสิกาเนี่ยน่าเห็นใจเหมือนกัน อย่าทะเลาะวิวาทกันนะ เหนื่อยบ้างก็อด เอา บางทีก็ เห็นพระไม่ทำครัวโอ้ยพระสบายแท้ อยากเป็นพระอยากเป็นผู้ชายแล้วอย่าไปคิดเลยนั่น มันจะเป็นกบโรคประสาท <coughs> อยากฟังนิทานเรื่องกบโรคประสาทไหม ที่ทั้งอยู่ เคยได้ยินบ่ ฮะ
ไม่ค่อย
ไม่เคยได้ยินเลย แม่บอก แต่เมื่อเคยได้ยินจะพูดให้ฟังจะเล่าให้ฟัง มันกบตัวหนึ่งมันอยู่ใต้บันได ของพระ มันก็เห็น พระ ไปบิณฑบาต บิณฑบาตได้ข้าวได้อาหารกลับมา อาหารเยอะแยะ กบตัวนั้นก็ เป็นพระไม่ดีไว้ ไม่ต้องทำมาหากินถือ บาตรไปเดินไปแล้วกลับมาได้ข้าวเยอะแยะเลย เราอยากเป็นพระไว้ เราเป็นกบไม่ดีไม่ดีไม่ดี อยากเป็นพระเหลือเกิน เวลาพระฉัน แล้ว เอาให้เณร เณรไม่บิณฑบาตนะ สมัยก่อนเขาไม่ให้เณรบิณฑบาต เณรนี่ไม่มีบาตรคอยไปรับบาตรไปส่งบาตร ก็แบ่งให้เณรเณรต้องฉันทีหลังนะสมัยก่อนนะสมัยหลวงพ่อเป็นเณร ต้องฉันทีหลังพระนะ อย่างวัดนครบาลภูเขียวนะ วัด ในภูเขียวนะพระต้องฉันก่อนเณรก็ตั้งน่องรอ พอพระฉันเสร็จเราก็ยกมาให้เณรเณรก็โลกไปเหมือนกับ มันก็โยมไปรับเศษพระ ยกออกมาว่าฉันกัน เอากบตัวนั้นก็ไปเห็นเณรโอ้ เณรไม่บิณฑบาต ก็ได้กินเหมือนกันอาหารเยอะแยะไปหมดเลย พระสู้เณรไม่ได้ พระไปบิณฑบาตอยู่เณรไม่บิณฑบาตก็ได้กินเหมือนกัน อ้าว <coughs> กบตัวนั้นก็ฝันเลยอยากเป็นเณร ที่แรกก็อยากเป็นพระนะ พอเณรฉันบิณฑบาตเสร็จ เอาข้าวไปให้หมา กองให้หมากอง ใหญ่หมาก็กิน โอ้กบตัวก็คิดไปโอ้ยอยากเป็นหมาดิ หมาสบายเลยเณรต้องยกไปให้ พอหมา กินแล้ว หมาก็ ถูกเณรไล่ตี มันกินไม่เรียบร้อยเณรก็เตะหมาร้องเองไปเลย โอ้ย แต่ว่า หมาดีๆกว่าเณรเอ้าเณรดีกว่าหมาแล้วต้องชนะ หมาอีกแล้ว เนาะกลับมาเป็นเณรดีกว่า เณรน้อยก็เลย ไปนอน เณรน้อยก็เลยไปนอน พอไปนอนแมงวันมันตอม แมงวันตอมเณรน้อยเณรน้อยก็จับผ้าไล่แมงวัน เหมือนกับว่าจะเป็นทุกข์มากเดี๋ยวก็มาเกาะหน้าเดี๋ยวก็มาเกาะขาเณรน้อยก็ไล่แมงวันอยู่นะ ต้องลุกไล่แมงวัน กบตัวนั้นก็คิดว่าโอ้แมงวันดีกว่าเณร เณรยังกลัวแมงวันเลย นะ พอกบตัวนั้นคิดไปอยากเป็นแมงวันแมงวันมันดีกว่าเณรเณรต้องยอมแมงวัน เอาไปมากบตัวนั้น ก็นอนอยู่ใต้บันได แมงวันตัวหนึ่งไปเกาะปาก กบแมงกบก็แลบลิ้น จับแมงวันกินปั๊บทันที โอ้ มันก็สู้กบไม่ได้นะ ใช่ไหมที่ทางอยู่ เอาไปมาสู่กบอะไรกันบ้าง เป็นกบนั่นแหละดีที่ ก็อยากเป็นพระอยากเป็นเณรอยากเป็นหมา ตอนนี้เราก็เป็นกบก็ดี ไม่ยากเลยเณรยังกลัวแมงวันเลยเราแมงวันมาเกาะปากแลบลิ้นปั๊บทีเดียวจับแมงวันกินแล้ว เราเรียกว่ากบโรคประสาท เราเป็นโรคประสาทเหมือนกบหรือเปล่า ให้ปฏิบัติแล้วก็คิดโน่นคิดนี้ ไปโน่นไปนี่คิดถึงลูกคิดถึงหลานคิดถึงบ้านคิดถึงช่อง หลุดไปแล้วไปเป็นอะไรวันนั้นหลายภพหลายชาติ ไปเป็นผัว ไปเป็นเมีย ตาหนุ่มก็อยากมีเมีย วาสิกาหนุ่มก็อยากมีผัว คิดไปหลายอย่างหลายอันไป ถ้าจะเปรียบก็เหมือนประสาทนะ ก็กบโลกประสาท เราก็จะเป็นเหมือนกบไม่ได้นะ ต้องกลับมา เป็นนักปฏิบัติยกมือสร้างจังหวะนี่แหละดีที่สุดแล้ว รู้สึกตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัวเนี่ย นี่แหละดีที่สุด เป็นยอดแล้ว เป็นยอดของชีวิตแล้วถ้าเราได้สร้างความรู้สึกตัวเป็นอริยทรัพย์ อันประเสริฐที่สุดพระพุทธเจ้าก็ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ เรียกว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ เนี่ย ท่านขอให้ใช้วัดป่าสุกโตเพื่อการนี้โดยตรง อย่าเพื่ออันอื่น อย่าเพื่ออันอื่น ให้มีเวลาปฏิบัติ บางที ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ก็อย่าทำแต่เพียงเป็นพิธี ลำดับลำนำจิตใส่ใจตาม เราก็สาธยายทำให้เราฟัง เวลาเราตั้งใจสาธยายทำมันก็ฝึกสติไปด้วยมันก็มีสมาธิ และเวลามันหลงก็มีปัญญา ว่าใดตอนไหนที่มันหลงก็พยายามมันหลงตรงนี้เปลี่ยนเอาไปมา จิตใส่ใจตามว่าตามไม่ต้องอ่านหนังสือไม่ต้องมาจับหนังสือค่อยว่าไปค่อยว่าไปเอาไปมามันก็ได้นะ มันก็ได้ว่าแต่ จิตใส่ใจตาม นะ ให้มันเดินไปถ้าไม่เดินไปมันก็ไม่ได้ ตามไป หึมไปว่าเบาๆไป ผิดบ้างถูกบ้างไม่เป็นไร หัดว่าตามเขาไปด้วย ว่าไม่ได้ก็ว่าผิดว่าถูกไปนั่นแหละ มันผิดตรงไหนก็เปลี่ยนถูกไปกับเสียงผู้นำของพวกเรามีผู้นำอยู่ เอาไปมามันก็ได้ บางทีเราว่านะโม ตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมโอ้นะโมนี่คือความนอบน้อม วานในเทศ โจทย์สองธรรมะ กับเจ้าคณะอำเภอ แก่งคอ ท่านเป็นคนถาม ท่านถามว่า คนต้องการมหานิยมต้องการความดีต้องการอยาก เป็นคนดีต้องการให้มีคนรักคนนับถือ อย่างหลวงพ่อ ทำไมจึง มีคนนิมนต์ไปต่างประเทศทำไมจึงไม่ท่านมาช่วงหนึ่งมาเห็นพวก คนหูหนวกมาปฏิบัติธรรม ท่านว่าโอ้ เพิ่งเห็นเองคนหูหนวกมาปฏิบัติธรรมทำไมเขาจึงมาปฏิบัติธรรมที่นี่ ให้หลวงพ่อมีดีอะไรเขาจึงตามมาปฏิบัติธรรมที่นี่ หลวงพ่อก็ตอบว่า มีดีอะไรหลวงพ่อว่ามีดีแหละเอามาจากไหนเอามาจากพระพุทธเจ้า ว่ายังไงคาถาดีๆ อยากได้ไหมพวกเรา ฮะ อยากได้คาถาดีไหม ฮะ ก็บอกว่านะโมตัสสะภะคะวะโต คือรู้จักอ่อนน้อมนอบน้อมอย่าเย่อหยิ่ง อย่าขี้โทโสโมโหอย่าบูดบึ้งตึงเครียด ให้นอบน้อมทางใจทางกาย อ่อนเอาไว้ใจ อ่อนเอาไว้ ใครจะว่าอะไรก็แพ้ไว้ อย่าไปเอาชนะใครน้อมไว้อ่อนไว้นอบน้อม ทำจริงๆอันนี้ก็พูดเล่นๆไปนะ อรหะโตก็ไกลจากความชั่วให้บริสุทธิ์บ้าง ถ้ามีความชั่วความทุศีล มันก็ไม่มีเสน่ห์ผู้มีศีลต้ององอาจทุกเวลาทุกสถาน ไม่มีปมด้อยคนมีศีล สง่าราศีอยู่ตลอดเวลา อรหะโตไกลจากความชั่วบ้าง มีอะไรที่มีความยกมือไหว้ตัวเองได้ น้อยเราก็มีสติ มีสติมันก็ไม่หลง พึ่งได้นะ สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ เราด้วยเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยสอนคนอื่นให้รู้ตามด้วย ถ้ามีอยู่ในตัวเรายังไม่บอกก็ไม่สอนคนอื่นก็ยังไม่ดี ขยันสอนคนอื่น ขยันบอกคนอื่นโดย วิธีต่างๆหาวิธีที่จะให้คนอื่นรู้ แปลว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็ตอบเล่นไปทำนองนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าถามอะไรน่าจะถามดีกว่านั้น เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเราว่าสวดมนต์น่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อม เคารพพระพุทธเจ้านะ ศรัทธามากมากศรัทธาพระพุทธเจ้านะ ศรัทธาต่อศีลต่อธรรมศรัทธาต่อการเจริญสติ โอ้ย ไม่มีขอบเขตไม่ถอยหลัง นะโมตัสสะภะคะวะโตนะ ไม่เหินทาง แม้แต่เวลาใดที่ มีปัญหาในการปฏิบัติก็คิดถึงพระพุทธเจ้า เราก็มีบรมครู ไปเจออะไรที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็อิงธรรมอิงพระพุทธเจ้า ถ้าจะ บุกเบิกครั้งแรกเนี่ยก็โอ้ลำบากมากสมัยครั้งพุทธเจ้า เราไม่ลำบากหรอก แค่นี้เราก็ลำบากเลยเดินจงกรม ตามรอยพระพุทธเจ้าอยู่รอยมันมีอยู่แล้ว มีสติดูกายกายานุปัสสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว ไม่ต้องไปคิดหาทางไหนอีก เวทนานุปัสสนาพระพุทธเจ้าก็บอกไปแล้วจิตตานุปัสสนาพระพุทธเจ้าก็บอกไปแล้ว เลยไม่ยาก นอกจากนี้ไปเราก็ไม่เอา <coughs> เห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรม แล้วก็ทำในใจว่าอย่างนี้ ถ้าไปเห็นนิมิตอันอื่นก็ไม่เอา มันต้องเห็นกายที่มันเคลื่อนไหว เห็นเวทนาที่มันเกิดขึ้นกับกายที่มันมีอยู่เนี่ย เห็นจิตมันก็มีอยู่เนี่ยมันคิดไปไหนมาไหน อะไรบ้างที่มันเกิดจากจิต เราก็จะต้องเห็นอย่างนี้ เราก็เลยไม่ต้องเสียเวลาไปสุ่มไปหาอะไรที่ไหน มันก็แม่นไปเลยจับปั๊บก็แม่นไปเลยตามทางไปเลย การปฏิบัติธรรมก็เลยสะดวก วันนี้ก็ไม่พูดมากตัวเนาะ ญาติโยมก็มาถึงวันนี้เนาะ หรือมาเมื่อไหร่ มาวันนี้นะ
มาวันนี้
อยู่ดีไม่สุขเด้อ ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องมาขอ สุขโตเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตมาได้เลย ถ้ามีกติอยู่ก็อยู่ได้เลยถ้าไม่มีกติก็ซ่อนกันไป <coughs> ห้องละ คนสองคนมีที่อยู่หรือยังล่ะ
ดีไปชมกัน ได้ถึง
เดี๋ยวมาอยู่ห้องนี้ก็ได้นะคะหนูว่าให้แล้วนะคะ เดี๋ยวอีก
พระเขาก็กำลังทำ
ต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต่อเสร็จอีกห้องหนึ่งนะคะ
ไฟทำน้ำอยู่ ตอนนี้หลวงพ่อก็ขยันเหมือนกัน
น้ำมีพร้อม แต่ไฟพรุ่งนี้คงเสร็จนะคะ
รีบคำนวณโอ้จะต้อง
สอง
ทำอันนี้ให้เสร็จนะจะต้องถมตรงนี้ต้องให้เสร็จวันนี้เสร็จจริงๆนะ
ค่ะ
เสร็จจริงๆตั้งใจไว้ตรงไหนก็สำเร็จจริงๆพอเลิกงานปั๊บโยมขับรถมาพอดีเลยโอ้ดีเหมือนกัน ถ้าโยมมาเห็นหลวงพ่อขุดดินอยู่ก็ไม่ไหวนะ ก็ไปที่จริงนะอายเหมือนกันอายโยมเหมือนกันนะ อ้าวถ้าโยมมาเห็นทำงานหลวงพ่อก็เป็นพระกรรมกรเหมือนกันนะบางทีก็เป็นพระกรรมฐาน บางทีก็เป็นพระกรรมกรเหมือนกันนะ เอาเหมือนกันนะไม่กลัวงาน ไม่กลัวเพราะว่างาน วันนี้พวกเราก็กราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ